เพอร์มูดขับโฉบมาถวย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 ยิงมากำไฟ
อุ้ย
กำไฟปาไว้หลังหินแล้วไฟลุกไฟอะไฟร้อนถวยถวยได้หนึ่งแล้วโดนมาถวยถวยไฟน็อกมาสลิกไปแล้วซิซี่ช็อตเคมอะไรที่ได้แล้วถวยถวยยิงต่อมาเฮ้ยซิซี่ว่าไงจะชุบได้ไหมได้ตรงนี้แล้วมาเลยเจอจากนี้ไปน้องจอได้แล้วจอโดนซ้ำไปเหมือนกันแล้วลิลิกได้แต่จะบีซี่ไปถวยถวย้คนเดียวเก็บเพอร์มูดหมดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าอุ๊ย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  เอ้ย อุ ย Triple kill อย่างนั้นหรือ
PUBG Thailand Open Summer สองพันยี่สิบสอง ศึกการแข่งขันเกม พับจี ระดับประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สี่แสน บาท และคัดตัวแทนทีมไทยเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน พี ซี เอส หก APAC ศึกการแข่งขันเกม พับจี ระดับภูมิภาค รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube TikTok Twitch PUBG Thailand Official และ Twitch เอฟ พี เอส Thailand